สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาละฮะตอนนี้ก็เหมือนจะมีกิจกรรมสะสมแต้มมาแล้วแต่รู้สึกอันนี้ ของวันวาเลนไทน์หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็เริ่มวันที่3จนถึงวันที่14นะทุกคนก็รวมทั้งสิ้นน่าจะ11วัน ก็ภารกิจแรกคือการต่อย ลีกนะทุกคนอันนี้ก็สามารถ ทำซ้ำกันได้ทุกคน แต่ถ้าขยันต่อยนี่ก็กิจกรรมนี้ก็น่าจะเสร็จไปนะ แต่ไม่แน่ใจว่า ภายในอาทิตย์หน้าหรือจะมีอัปเดตอะไรไหมแต่เท่าที่รู้นะทุกคนต้องมีเปลี่ยน costume เป็นที่เป็นอะไรแพ็ค costume ของวันวาเลนไทน์เนี่ยต้องมี อันนี้ก็รออยู่ทุกคนแหมอยากได้ชุดวาเลนไทน์รู้สึกน่าจะไม่มีเลยมั้ง ในตัวนี้ ในรหัสนี้ไม่น่าจะมีชุด วาเลนไทน์เลยทุกคนทั้งแว่นทั้งปีกทั้งอะไร costume ผมน่าจะยังไม่มีนะ แต่ก็รออยู่ตอนนี้เก็บตั๋วเกือบจะ900ใบแล้วทุกคนก็รอเปิด costume เนี่ยแหละทุกคน ก็เสร็จที่เรียบร้อย เรามาดูภารกิจที่2กันก็คือการฝึกฝนยิมนะทุกคน อันนี้จะได้ต่อครั้ง50 point ต่อการอัพ1ครั้งนะทุกคน ส่วน อันต่อไปคือ การจ้างเจ้าหน้าที่นะทุกคน อันนี้ก็รู้สึกน่าจะได้ ครั้งต่อวัน ส่วนอันต่อไปคือการซื้อร้านค้าแต่รู้สึกน่าจะซื้อไปแล้วตอนช่วงเช้า ถ้าซื้อแล้วก็น่าจะซื้อได้ครั้งเดียวทำซ้ำไม่ได้ทุกคน ต่อไปคือการใช้ ครีมนะทุกคน 30 point ไม่ใช่ดิ60 ชิ้นต่อ point 30 นะทุกคนก็ ถ้ารี เป็นพวกชั้นเลิศนี่ก็ แล้วล็อก2อันนี่คือ แทบจะเสร็จเลยนะเนี่ยใช่ไหม แต่การรี option เนี่ยใช้เงินเยอะนะทุกคน quest ก็เกือบจะเสร็จเลยแต่ก็ ขาดอีก70 point เอ้ยไม่สิขาดอีก90ก็น่าจะต้องต่อย ลีกอีก3ตา แต่ถ้ารีเกตไม่รีดีกว่าทุกคน ไว้รู้สึกมันต้องรีทุกวันเลยไม่รี quest ไม่เสร็จแน่ เอาล่ะทุกคนก็ต่อยลีกอีก3ตา งั้นก็เดี๋ยวข้ามไปเลย ข้ามไปตอน ต่อยเสร็จแล้วนะทุกคน ก็มาถึง 1,000 แต้มเดี๋ยวแล้ว ของที่ควรแลกนะทุกคนแนะนำเลยว่า เสื้อเนี่ย คิดว่าสำหรับผมคือแพงมาก 5,000 point แพงมากทุกคนเดี๋ยวมาดูชุด costume อันนี้น่าจะเป็น costume พิเศษใช่ด้วย แต่บวกแค่10 point ในชุด costume นะ ถือว่าแพงนะถ้าไม่มีก็ ไม่แนะนำให้อยากได้เลยทุกคนก็คือแพงมาก แนะนำฟิวชั่นโอเมก้าของดีสุดแล้วเอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณแคร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะ